เราจะไปเล่นน้ำกันดีกว่า มาทะเลเราต้องเล่นน้ำ นี้เราอยู่กันที่ตลาดอาหารทะเลแสมสาร เนี่ยมี มีขายไม่กี่ร้าน มีสองสามร้าน หน่อย <laughs> นี่ทุกคนเราก็จัดการเราไม่ขี้เกียจไปย่างเองนะเราก็ให้เขาย่างให้เลย กุ้งค่าย่างอ่ะกิโลละสี่สิบบาท กุ้งสามร้อย แล้วก็ปลาหมึกสองร้อยหกสิบยังไม่ได้รวมค่าย่าง ส่วนปลาทอดฟรีร้อยห้าสิบบาท ไปไปที่พักกัน โอ้ลมแรงมาก นี่ทุกคน บรรยากาศคือ the best the best เลย เนี่ย อันนี้คือหน้าที่พักเราเราจองไว้ เอสหก แล้วแบบ เนี่ยดูดิทะเลคือแบบหน้าที่พักแบบนี้เลย เนี่ยทุกคนอันนี้เราจองไว้หลังนี้ เอส หก นี่ผู้ร่วมทริปวันนี้ สามคนทริปครอบครัว ไปไหมไปเล่นน้ำ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมภายในบ้านกัน นี่นะที่เรา จองมาคือ เอส หก วันธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะอยู่ที่คืนละ สี่พัน บาท คือ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยอยู่ได้ถึง สี่ คนเลยนะทุกคน นี่ ปุ๊บ อันนี้ภายในห้องก็จะเป็น ข้างล่างตรงนี้สองคน แล้วก็มีอุปกรณ์ทีวีตู้เย็น อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือจะเป็นที่นอนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเตียงเสริมบันไดก็จะเป็นลักษณะนี้นะ คล้ายๆบันไดลิงขึ้นไป ไปไปดูข้างบนกัน ปึ๊บ นี่ ถ้าเสริมที่นอนเนี่ยก็คือเพิ่มอีกห้าร้อยก็คืออยู่ได้ นอนได้สูงสุดเนี่ยห้าคน เราจะไปเล่นน้ำกันดีกว่า มาทะเลเราต้องเล่นน้ำ ไปเราไปเล่นน้ำกัน เฮ้ยทุกคนไม่มีความสุขว่ะ เหมือนเอาแบบเวลามาฮิวใจมาปล่อยไว้ในทะเลอ่ะจริงนะมันมีความสุขอ่ะบอกไม่ถูก แล้ววันเนี้ยวันที่มาแม่งพายุเข้าเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะเฟลแล้วคือแบบตลอดทางอ่ะ ฝนตกแบบมองไม่เห็นทางอ่ะตอนขับมาต้องค่อยๆขับอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
เปลี่ยนชุดมานะคะ
เออเป็นช่วงแล้ว
เล่นทะเลได้แป๊บเดียว
เออ
ร้อนมาก ดูคลื่นสิแรงมาก
เย็นแบบลมแรงมาก ลมแบบ ลมโคตรแรง นี่มื้อเย็นของเรา อาหารริมทะเลจริงๆตอนแรกว่าจะมาปิ้งย่างเอง ให้เขาจัดการให้แล้วเรียบร้อย ริมทะเลยัง <laughs> ทางไกลเท่าไหนก็ไม่พอ ไกลเขาเรียกไกลแค่ไหนก็ไม่พอ ผมว่ากินข้าวริมทะเล อืมนี่คือบรรยากาศยามเช้า อืมนั่ง ไอแวดแต่เช้าเดินเล่นดูทะเลกันดีกว่าเรา ลมเย็นมาก เอาอยู่ตรงนี้ก่อนสิ เนี่ยเป็นอาหาร มีให้เลือก ต้มหมู ไม่ มีทริปครอบครัวก็ ไว้เดินสถานที่สวยๆแบบนี้ฮะ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาตรงนี้แหละ ไปแล้ว